ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 20 กรกฎาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA Summer League เกม Playoff 2 คู่ครับ ในเช้าวันอาทิตย์ครับ โดยคู่แรกโตรอนโตแรปเตอร์เจอกับราชันซาคราเมนโตคิง และหนึ่งคู่ครับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับเจอกับชาร์ลอตฮอนเน็ตครับโดยคู่แรกตี 3ส่วนทันเดอร์ลงเล่นเวลาตี 5ครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้ครับไปสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้อันหวานฉ่ำครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกออร์แลนโดเมจิกเจอกับดัลลัสแมฟริก ซึ่งคู่นี้ผมไม่เลือกยืนฝั่งสกอร์ต่ำ 171 ครับ แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ เป็นทางด้านดัลลัสแมฟริกครับ ถล่มได้ขาดลอย 92-69 ครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นฟอร์เวิร์ดอย่างแม็กเซลเลวิสครับ 18 แต้ม 1 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ สุดท้ายดัลลัสแมฟริกนำแบบม้วนเดียวจบครับ แล้วก็สกอร์รวมจบแค่ 161 เท่านั้น ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ค่อนข้างต่ำครับ ต่ำกว่าราคาเปิด 10 แต้มคู่แรกหวานเจี๊ยบ ส่วนคู่ที่ 2 ก็ไม่มีปัญหาครับ การพบกันระหว่างบรุกลินเนสเจอกับฟิลาเดลเฟีย 76er ครับ โดยคู่นี้ผมให้เลือกยืนฝั่งฟิลาเดลเฟีย 76er สุดท้ายก็เป็นฟิลาเดลเฟียชนะไปได้ 87-83 เอาชนะไปได้ 4 แต้ม ซึ่งก่อนแข่งครับราคาเปิดอยู่ที่ประมาณ-1 -2 ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นทางด้านมาร์คอาร์มสตรองของซิกเซอร์ครับ 23 แต้ม หวานเจี๊ยบทั้ง 2 คู่หน้าช่องจาน JNBA วันนี้ครับ ไปที่การวิเคราะห์คู่เช้าวันอาทิตย์ รอบเพลย์ออฟครับโตรอนโตแรปเตอร์เจอกับราชันซาคราเมนโตคิง โดยแรปเตอร์นำโดยจาโคบี้วอเตอร์ จามาลเชต โคลินเมเร่บอยส์ครับ โดยผู้เล่นชุดวงในเป็นจามิสันแบทเทิลพาวเวอร์ฟอร์เวิร์ดส่วนเซนเตอร์คอยรีบาวเป็นโคลินคัสเตนตัน โดยราชันซาคราเมนโตคิงนำโดยพอยต์การ์ดอย่างเดวินคาร์เตอร์ มือยิง 3 เป็นนิกคลิฟฟอร์ดครับ มีเมสันโจนเป็นสมอลฟอร์เวิร์ด ผู้เล่นชุดวงในเป็นแม็กซิมเรโนครับ เล่นคู่กับทางด้านไอแซคโจนเซนเตอร์ คอยรีบาวให้กับซาคราเมนโตคิงครับ โดยทางด้านโตรอนโตแรปเตอร์เองครับ ก็เล่นฤดูกาลนี้ซัมเมอร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยมครับ การเล่นซัมเมอร์ลีกมา 4 เกมชนะรวด ส่วนซาคราเมนโตคิงครับก็ผลงานไม่แพ้กันครับ 4 เกมก่อนหน้าชนะรวดมาเช่นเดียวกันครับ คู่นี้ก็ถือว่าสูสีอย่างยิ่งครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ทุกสำนักมองว่าแรปเตอร์เป็นต่อประมาณ 2 แต้มครับ แล้วก็ผมก็เห็นด้วยตามน้ำต่อยืนฝั่งไดโนเสาร์แรปเตอร์ อีกหนึ่งคู่ OKC Thunder เจอกับ Charlotte Hornets ครับ ซึ่ง OKC ชุดนี้นำโดยคริสยังบลัดครับ AJ มิเชล นิโคลาโทปิช บรูคแบนไฮเซอร์ แล้วก็เมลาวี ลิออนส์ครับ ส่วน Charlotte Hornets เองครับนำโดยทางด้าน KJ ซิมสันกับทิเจนซาลูนครับ เสริมด้วย point guard ซอนเจมส์ครับ แล้วก็ shooting guard มือยิง 3 เป็นคอนคนูเพล ส่วนเซนเตอร์คุมวงในเป็นไรอัน คาร์เบรนเนอร์ โดยชาร์ลอตฮอร์เน็ตเองครับในซีซั่นนี้เล่น NBA Summer League ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ลงเล่นไป 4 เกมชนะรวด ส่วน OKC ครับ 4 เกมหลังสุดในการเล่น Summer League ก็ชนะได้เช่นเดียวกันครับ 4 เกมรวดครับ ก็มองว่า OKC เองก็คงจะตั้งใจทั้ง NBA Regular Season แล้วก็ Summer League ครับ คงอยากจะคว้าแชมป์อีกสักหนึ่งรายการครับ โดยในคู่นี้ครับทุกสำนักมองว่า OKC เป็นต่อประมาณ 1 แต้ม เนื่องจากชาร์ลอตก็ฟอร์มดีเหลือเกินครับ คู่นี้ผมก็ยังกัดฟันเลือก OKC ทัศนะจารย์เจ 20 กรกฎาคม 2025 คู่แรกโตรอนโตแรปเตอร์เจอกับราชัน Sacramento คิงชอบบาสต่อแรปเตอร์ต่อ 2.5 แต้ม ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ OKC Thunder เป็นต่อชาร์ลอตฮอร์เน็ตอยู่ 1 แต้ม กด OKC ชนะไปในคู่นี้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ